ส่วนโรงบาลเจริญกรุงประชารักษ์ โรงบาลที่ลูกสาวเกิด โอ้ย เกิดอยู่นี่ วันจันทร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เกิดอยู่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ถนนเจริญกรุงเนาะ ใกล้ๆสี่แยกถนนตก เกิดแล้วก็มาอยู่นี่ บัดนี้อยู่ไอ้ อยู่ตึกนี้ แต่ก่อนขับรถดัมอยู่สหศิลาท่าทราย นี่ตึกสูงสูง เอ้ย บ่แม่นตึกนี้ พู้นสะพานลอยข้างหน้า เออ แม่นบ่ ตัวนี้ถนนพระรามสาม สหศิลาท่าทรายอยู่ในซอยนี่ อยู่ในซอย ซอยสะพานลอยนะ ซอยวัด อ่า ซอยวัดหยังอะ หลงล่ะ แต่ปีสี่แปดเนาะ นี่นี่ ซอยวัดจัน จันนอก นี่ดอนรีเพลสบ่นี่ ดีรี อ่า ดูรีแพร์นี่รถเมล์อยู่ตึกชั้นเทิง อยู่ชั้นเทิงพู้น ดาดฟ้า ห้องเลี้ยงลูกน้อยแต่กี้ โอ้ กว่าสิผ่านมา ตอนน้อยก็เป็นห่วงอีกแบบหนึ่ง ตอนใหญ่ก็มาเป็นห่วงอีกแบบหนึ่ง ห่วงลูกนี่ห่วงบ่ บ่สิ้นบ่สุด ห่วงบ่จบบ่สิ้น ห่วงตลอด ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแต่กี้บ่มี แต่ยี่สิบปีที่แล้วเนาะ ยี่สิบปีที่แล้ว เออ สะพานนี่กำลังสร้างใหม่ใหม่แต่กี้ แต่ยี่สิบปีที่แล้ว สร้างบ่ทันแล้วดีซ้ำบางช่วง สะพานข้ามแยก โอเคครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว